อยากเป็นแอร์ต้องเรียนจบธุรกิจการบินไหม สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่จูนนะคะที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะวันนี้พี่จูนมาในลุคบ้องแบลที่คาดผมเข้ากับเสื้อมากนะคะถึงแม้จะไม่เข้ากับวัยก็ตามแต่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะเราต้องอ่อนเยาว์เข้าไว้ค่ะทำแบลเข้าไว้คลิปนี้นะคะทำมาเพื่อน้องๆวัยมัธยมและวัยมหาลัยโดยเฉพาะเลยนะคะพี่จูนก็เลยจะต้องแต่งตัวให้เข้ากับน้องๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง สืบเนื่องจากว่าพี่จูนมีคำถามมาจากน้องๆมากมายนะคะที่ถามเข้ามาว่า จะเรียนอะไรดีอยากจะเป็นแอร์จะเรียนธุรกิจการบินดีไหมจะต้องจบเอกการบินไหมจะต้องเลือกเรียนอะไรตั้งแต่มัธยมมหาลัยต้องเรียนอะไรยังไงนะคะพี่จูนอยากตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะดูปากพี่จูนนะคะไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบเอกธุรกิจการบินสาขาการบินอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าไอวิชาธุรกิจการบินเนี่ยหรือที่อาจจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเรียนเกี่ยวกับการบินเนี่ยนะคะคือ มันทำมาหลายสาขามากอาจจะมีทั้งด้านวิศวกรรมนะคะหรือว่าเรียนจบเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมหอบังคับการบินนะคะหรือว่าเรียนเกี่ยวกับการจัดการบริหารการจัดการต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจการบินนะคะซึ่งการเรียนการบินเนี่ยไม่ได้มีผลใดๆเลยนะคะคือไม่ได้มีเส้นสายไม่ได้มี connection ใดๆที่จะทำให้เรียนจบแล้วสายการบินจะมา recruit นะคะจะมารับสมัครพนักงานโดยตรงกับมหาลัยไม่ได้มีผลว่า เรียนจบแล้วจะมี connection นะคะรุ่นพี่รุ่นน้องจะมาติดต่อทางสายการบินนู่นนี่นั่นจะมาติดต่อกับมหาลัยหรือว่าสถานศึกษาสถาบันนี้โดยตรงเพื่อที่จะรับนักศึกษาที่จบไปเนี่ยให้ไปเป็นแอร์โฮสเตสนะคะคือมันไม่มีผลเลยไม่มีส่วนเลยอาจจะมีบ้างบางคนนะคะที่เรียนจบธุรกิจการบินมาแล้วก็จะต้องไปสมัครงานเองนะคะเวลาที่มีสายการบินไหนเปิดน้องๆจำเป็นจะต้องไปสมัครด้วยตัวเองไม่ได้สมัครผ่านมหาลัยมหาลัยไม่ได้มีผลชื่อเสียงของมหาลัยก็ไม่ได้มีผลนะคะทุกอย่างอยู่ที่ตัวน้องเท่านั้นนะคะขึ้นอยู่กับตัวผู้สมัครอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ก็มีบ้างนะคะที่บางสถาบันหรือว่าบางมหาวิทยาลัยนะคะอาจจะมีการให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองไปฝึกงานหรือได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับอาชีพแอร์โฮสเตสนะคะได้ไปเรียนรู้การทำงานของการเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่ามีรุ่นพี่แอร์โฮสเตสรุ่นเก่าๆอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าคนที่มีประสบการณ์มาแล้วอาจารย์ต่างๆที่ สอนสถาบันทางด้านติวการจะเป็นแอร์โฮสเตสอะไรเงี้ยอาจจะมีมาบรรยายเพิ่มเติมมาเล่าประสบการณ์อะไรเงี้ยอาจจะมีโอกาสได้คลุกคลีอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยมากขึ้นนะคะแต่ก็อีกนั่นแหละค่ะคือมันก็ทำให้เรารู้เพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับการสมัครงานไม่ได้มีผลอะไรที่ทำให้เราได้เป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยนะคะสิ่งที่พี่จูนอยากเน้นย้ำให้กับน้องๆนะคะที่กำลังเรียน อยู่มัธยมปลายก็ดีนะคะ หรือว่ากำลังจะเลือกคณะที่จะเตรียม entrance เข้ามหาวิทยาลัยเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้มี entrance หรือเปล่า ไม่ใช่ entrance อาจจะเป็นสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะไรนะ GPAT GAT PAT อะไรนะคะ ถ้าน้องๆจะเลือกวิชาเรียนอะไรนะคะ พี่จูนอยากให้น้องๆเนี่ยเลือกตามความชอบความสนใจของตัวเอง เน้นย้ำที่ความสนใจของตัวเองเป็นหลัก น้องบางคนอาจจะ มีคำตอบว่าก็หนูอยากเป็นแอร์ค่ะ หนูสนใจในอาชีพแอร์โฮสเตสจริงก็เลยอยากเลือกเรียนเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับแอร์โฮสเตส ส่วนตัวพี่จูนเนี่ยพี่จูนคิดว่าน้องอาจจะ พยายามจำกัดตัวเองมากเกินไปให้อยู่ในกรอบแค่ว่าจะเป็นได้แค่แอร์โฮสเตส พี่จูนอยากให้น้องๆเนี่ยมองกว้างๆมองไกลๆมากกว่านั้นนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นแอร์เราจะเป็นอะไรดี หรือว่าเราอาจจะเป็นแอร์โฮสเตสแต่เราอาจจะมีอาชีพอย่างอื่น มีความสามารถอื่นที่มันนอกเหนือจากการเป็นแอร์โฮสเตสก็ได้ ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อที่จะเป็นแอร์อย่างเดียว แล้วก็ทำอาชีพแอร์โฮสเตสไปตลอดชีวิต อาชีพนี้มันอาจจะไม่ใช่อาชีพเดียวของเราก็ได้นะคะ เราอาจจะมีอาชีพ 2 3 4 ก็ได้ใครจะรู้ หรือเราอาจจะเปลี่ยนงานในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างทางเลือกให้ตัวเราเองก่อนตั้งแต่เราเรียนอยู่มัธยมมหาลัยเลยนะคะ ยกตัวอย่างพี่จูนเนี่ยเรียนชอบด้านภาษา พี่จูนเน้นด้านภาษาเป็นหลักคือ ไม่ชอบการคิดคำนวณ ไม่ชอบเรียนเลข ไม่ชอบวิทย์คณิต ไม่ชอบเลยคือมันไปไม่ได้หัวมันไปไม่ได้ต่อให้อยากจะเรียนเนี่ยความสามารถมันก็ไม่ถึงคือมันไปทางด้านภาษามากกว่าพี่จูนก็เน้นเรียนภาษานะคะ เน้นภาษาอังกฤษฝรั่งเศสตอนที่อยู่ม.ปลาย แล้วตอนเรียนมหาลัยเนี่ยพี่จูนก็เลือกเรียนในอย่างที่ตัวเองชอบนะคะ คือด้วยความที่ม.ปลายเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยมาตลอดแล้ว 3 ปีคือเบื่อแล้วไม่อยากเรียนอีก 4 ปีเนี่ยไม่อยากจะเรียนภาษาอีกแล้วนะคะพี่จูนก็เลือกไปเป็นเรียน ทางด้านนิเทศนะคะคณะที่พี่จูนเรียนคือวารสารที่ธรรมศาสตร์นะคะเรียนเอกภาพยนตร์เพราะว่าพี่จูนคิดแค่ว่าพี่จูนสนใจว่าอยากทำหนังอยากทำโฆษณาอยากรู้ว่ากระบวนการวงการการทำโฆษณาทำภาพยนตร์ทำอะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไงอยากจะเรียนรู้อยากจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นในอนาคตเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะได้เป็นทำอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ว่าโอเคอาชีพแอร์โฮสเตสเราก็อยากเป็นแต่ว่าเราก็สร้างทางเลือกให้กับตัวเองพี่จูนคิดว่าพี่จูนอยากรู้อยากเรียนรู้ตรงนี้อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพนี้พี่จูนก็เลือกที่จะเรียนสายนี้นะคะ แล้วมันก็สร้างโอกาสให้กับพี่จูนมากมายพี่จูนได้เรียนภาษาตั้งแต่ม.ปลายนะคะมันทำให้พื้นฐานด้านการใช้ภาษาอังกฤษของพี่จูนเนี่ยมันค่อนข้างดีมันค่อนข้างแน่นนะคะมันส่งผลต่อไปถึงตอนเรียนมหาลัยตอนม.ปลายเราปูพื้นมาดีแล้วนะคะพอตอนเรียนมหาลัยเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเลเวลระดับการใช้ภาษาให้มันสูงขึ้นไปได้อีกนะคะพี่จูนเลือกเรียนเอกภาพยนตร์ก็จริงแต่ว่าพี่จูนเลือกเรียนโทภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นพี่จูนก็จะไม่ทิ้งภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษก็จะมาเป็นอันดับ2นะคะก็คืออย่างน้อยเนี่ยแม้ว่าเราจะเลือกเรียนวิชาอะไรเป็นหลักแต่ว่าภาษาอังกฤษอ่ะ ก็ยังได้ใช้สื่อสารตลอดเวลาทั้งฟังพูดอ่านเขียนนะคะแล้วพี่จูนเรียนที่ธรรมศาสตร์มันไม่ใช่แค่สอบข้อเขียนง่ายๆกะโหลกกะลานะ มันได้ใช้งานจริงๆ ไอเขียนอ่านเนี่ยเราเขียนอ่านอยู่แล้ว เรียนได้ด้วยตัวเอง การฟังการพูดก็เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา เรียนกับอาจารย์นะคะ ในมหาลัยพูดกับเพื่อนในห้องพูดกับอาจารย์ มีการออกไปนอกสถานที่นะคะ ไปใช้ภาษาอังกฤษในสถานที่ต่างๆ มีการสอบ presentation ต่างๆ ทำนู่นทำนี่ได้พูดได้คุยได้ใช้ภาษาจริง ๆ มีบางคลาสที่อาจารย์เป็นชาวต่างชาติก็ได้พูดภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นนะคะ คือด้วยความที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันทำให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตอนเรียนจบมาเนี่ยพี่จูนก็ มันก็เป็นผลดีกับการที่จะไปสมัครงานไปทำงานของพี่จูน การได้เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยแล้วพูดภาษาอังกฤษได้อะมันเป็นผลดีกับเรามาก มันทำให้เราเนี่ยดูว่าเรา qualify นะคะ ก็คือมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่า ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไปเป็นแอร์เนี่ย แล้วเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ สื่อสารกับชาวต่างชาติไม่ได้ มีฝรั่งขึ้นเครื่องมากมาย ชาวต่างชาติขึ้นเครื่องมากมาย แต่เราพูดภาษาอังกฤษได้แค่แบบโอเค พอสื่อสารได้พอถูๆไถๆแล้วก็แบบ มันก็น่าอายคนอื่นนะคะ อันนี้พี่จูนก็พูดตรงๆเลยว่า โอเคแหละ มันมีแอร์โฮสเตสบางคนที่อาจจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้แค่ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับดีพอพูดได้ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนนอกเรามองไปเอ้ยแอร์โฮสเตสมันควรจะพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่านี้ไหมอะต่อให้สอบผ่านเข้ามาได้อะแต่ว่ามันควรพูดดีกว่านี้ไหมไม่ใช่ว่าฝรั่งพูดอะไรมาก็อ้ำอังอึ้งอึ้งอึกอึกอักอักฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าบางทีรู้เรื่องแต่ว่าไม่รู้จะตอบยังไง ไม่รู้จะสื่อสารยังไง โอเค มันสามารถฝึกฝนได้ทุกวันก็จริง แต่ว่าเมื่อไหร่เราจะพร้อมล่ะ ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วตั้งแต่อายุน้อยๆคือตั้งแต่เรียนมัธยมมหาลัยเราควรจะเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ว่าพอขอแค่ให้ได้สมัครผ่านเข้ามาได้เป็นแอร์ก่อนแล้วค่อยฝึกภาษาอังกฤษได้มันไม่ใช่แบบนั้น เราควรจะฝึกมาตั้งแต่อายุน้อยๆตั้งแต่แรกๆสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆนะคะ ยิ่งสมัยนี้ เทคโนโลยีออนไลน์ต่างๆ สามารถทำให้เราเรียนรู้อยู่บ้านได้ตลอดเวลา เรียนรู้ผ่านมือถือเราเครื่องเดียวได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อะไรต่างๆ เราสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ตลอดเลย มันก็เป็นเรื่องง่ายกับเรามาก เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่พี่จูนอยากเน้นย้ำเลยสรุปใจความสำคัญทั้งหมดคือ ห้ามลืมฝึกภาษาเด็ดขาดภาษาสำคัญมาก ภาษาที่2ของเราคือภาษาอังกฤษ เราจะต้องพูดภาษาอังกฤษอย่างน้อยก็คือภาษาอังกฤษระดับกลางนะคะ intermediate นะคะ พูดให้ได้ สื่อสารให้ได้ ต้องเข้าใจ ต้องพูดได้ อาจจะพูดสำเนียงไม่ได้แบบเป๊ะมาก อาจจะมีติดสำเนียงไทยบ้าง แต่อย่างน้อยต้องสื่อสารได้ ไม่ใช่กรรมการถามอะไรมาแล้วก็ คิดก่อนตอบเรียงไวยากรณ์อะไรดี เราก็ไม่ควรจะไปทำแบบนั้นในห้องสัมภาษณ์ไม่งั้นกรรมการก็ปัดตกแน่นอน เพราะว่าคู่แข่งเรามีมากมาย คนอื่นที่พูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าเรามีมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมนะคะ ความพร้อมสำคัญที่สุด ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวมาดีตั้งแต่อายุยังน้อยตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยไม่มีทางนะคะ ที่เราจะ แข่งขันกับคนอื่นและเราจะชนะเขาได้ ผู้แข่งขันมีมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้อง อย่ายอมแพ้นะคะ เราต้องทำตัวเองให้เก่งกว่าคนอื่นให้ได้นะคะ และเวลาที่เราไปบินนะคะ คนอื่นเนี่ยผู้โดยสารนะคะที่คอยมองเราคนอื่นที่เห็นเราพูดภาษาอังกฤษอยู่บนเครื่องเนี่ยเขาก็จะมองด้วยความประทับใจว่าอ๋อเนี่ยแหละการได้เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยมันต้องเก่งภาษาอังกฤษแบบนี้มันต้องพูดภาษาอังกฤษได้แบบนี้เราจะได้ไม่อายเขานะคะไม่ใช่ว่าไปยืน brief over wing brief over wing ก็คือเวลาที่ มีผู้โดยสารนั่งอยู่ตรง emergency exit หรือว่าทางออกฉุกเฉินนะคะจะมีลูกเรือเนี่ยไปยืนถือใบนะคะอุปกรณ์ความปลอดภัยบอกว่า you เธอต้องเปิดประตูนี้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นนู่นนี่นั่น คือต้องบีฟเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ถ้ามีภาษาจีนก็ต้องบีฟภาษาจีนด้วย ถ้าใครที่พูดจีนได้นะคะ หลักๆก็คือพูดภาษาอังกฤษนี่แหละ พูดไทยอะได้อยู่แล้ว แต่ทางพูดภาษาอังกฤษยังไง ให้ไม่น่าอาย เพราะเราต้องพูดเสียงดังฟังชัดนะคะ loud and clear พูดให้ได้ยิน ครบทุกคนนะคะ ใครที่นั่งอยู่เสียงดังยังไง มีประกาศ ความวุ่นวายจอแจอะไรในเครื่องยังไง เราต้องพูดเสียงดังฟังชัด และพูดภาษาอังกฤษด้วย ถ้าพูดไม่เก่ง ถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องมันน่าอายนะคะ อย่าลืม และที่สำคัญนะคะ ถ้าน้องๆเก่งภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากพี่จูนปรบมือให้ใครเรียนจบเอกอังกฤษ หรือว่าไม่ได้เรียนเอกอังกฤษก็ตามแต่ว่ามีความสามารถทางด้านภาษานะคะ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดี เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เราอย่าจำกัดตัวเองไว้ที่แค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ อย่าลืมภาษาที่ 3 นะคะ ใครสนใจภาษาอะไรเลือกเรียนได้เลยนะคะ ยิ่งภาษาจีนเนี่ยก็ยิ่งดีมาก เพราะว่าอย่าลืมว่าคนจีนเนี่ยอยู่ทั่วโลกอยู่ทั่วทุกมุมโลก พูดภาษาจีนได้ได้เปรียบมาก ถึงน้องๆ คนไหนจะไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ก็สามารถใช้ภาษาที่ 3 ของตัวเองเนี่ยอย่างเช่นภาษาจีนเนี่ยไปทำงานที่อื่นได้นะคะ ใครมีความสามารถในการ แปลนะคะ แปลข่าว แปลภาษา แปลบทความ เป็นล่าม อยากจะไปทำงานอาชีพเสริมรับจ็อบนู่นนี่นั่นก็ทำได้ ในขณะที่เป็นแอร์โฮสเตส เพื่อนพี่จูนเนี่ยมีมากมายหลายคนเลยที่เป็นแอร์นะคะพูดภาษาจีนได้ไปรับจ็อบนะคะ ไปรับทำงานรายได้หารายได้เสริมจากการที่ใช้ภาษาจีนเนี่ยค่ะมากมายซึ่งสามารถทำได้นะคะ คือเราไม่ได้ จำกัดว่าเป็นแอร์แล้วห้ามทำอย่างอื่นนะคะ คือบางคนไปขายของออนไลน์ก็ได้สั่งของจากเมืองจีนก็ได้ อยากจะไปเป็นล่ามภาษาจีนก็ได้ หรืออยากจะไปช่วยงานสังคมไปเป็นล่ามให้กับองค์กรต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ เราไม่ได้จำกัดตัวเองต่อให้วันหนึงไม่ได้เป็นแอร์แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้ความสามารถภาษาที่ 3 ของเราไปทำอาชีพอื่นได้ค่ะ หรือว่าใครไม่ชอบภาษาจีนก็ไปเรียนภาษาอื่นได้นะคะ อาจจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน เพราะว่านักท่องเที่ยวเราก็มีหลากหลายสัญชาติ พูดได้มากกว่า 2 ภาษา มันได้เปรียบกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ เวลาที่แบบเห็นโปรไฟล์แล้วนะคะ โอ้ qualification พูดได้ 3 ภาษา ภาษาที่ 2 นี่ก็คล่อง ภาษาอังกฤษคล่อง ภาษาที่ 3 ก็คล่อง โอ้โห มันน่ารับมาทำงานด้วยจริง ๆ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆ อย่าจำกัดตัวเอง อย่าให้ตัวเองเรียนแค่สาขาใดสาขาหนึ่ง อย่าให้ตัวเองถนัดแค่อย่างเดียวนะคะ เราต้องเพิ่มความสามารถของตัวเองให้เรียนได้หลาย ๆ อย่าง เรียนรู้ได้หลายอย่าง เปิดกว้าง รับรู้เรียนรู้เปิดใจให้เรียนทุกอย่างได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันเพิ่มความสามารถให้กับตัวเอง เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง เพิ่ม value ให้กับตัวเองนะคะ
เพิ่ม value ให้กับตัวเองนะคะ
เมื่อเรามีคุณค่าแล้วคนอื่นก็จะเห็นคุณค่าเรานะคะ แล้วเราไปทำงานที่ไหนสมัครงานที่ไหนก็มีแต่คนอยากจะรับเราค่ะ ถ้าน้องมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถามมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ พี่จูนจะพยายามมาตอบน้องๆ จะอัดคลิปมาตอบน้องๆเองค่ะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย